สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Evolution of Gamer TV โอ้เย่ วันนี้ฟ้าผ่าด้วยนะครับ
อย่าหาว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เก็บแม่งก่อนเลยเย้เปิดมาก็เก็บได้เลย
เออ แอบอย่างเดียวไอ้เหี้ย
แม่งหลบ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 
หลบอยู่ได้ไอ้สัสโอ้ย
แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคนนะฮะ คุณฟุกนะฮะแต่ว่าเขายังเขาเข้ามาอีกฝั่งเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
หลุดครับ
คุณฟุกนะฮะเอาไอสัตว์ฟุกหลุด เหี้ยฟุกหลุด
โอ้ยโอ้
ไอ้เด็กกากเอ
ย้
ย คุยอะไรมึงอะ แขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งคนหลุดไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ผมกับคุณบัวขาวแล้วนะฮะ เฮดช็อตนะฮะ
ผมยังไม่ได้เอาจริงเลยเนี่ย
เพิ่งตื่นไหมอ่ะ
เอ้ยเจ๊โอ้ยแม่ง
เดี๋ยวกูไปตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
นี่
ขออภัยในความกากของคอมนะฮะตั้มระวัง
เฮ้ยตามมาสองตัวไม่ไหวแล้วไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะ
เหี้ยเอ้ยแม่งเกรียนว่ะแม่งกระโดดขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อันนึงนะเดี๋ยวมา
ตั้มเก็บมันให้กูด้วยทำไมยิงมันไม่ค่อยตายแสดงว่าเลือดมันเยอะนะฮะตั้มหลัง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 
โอ้
เอ้ยยิงไม่ได้เลยอะอะไรวะ
เปลี่ยนปืนดีกว่า
เหี้ย
ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะ
มุกเก่าเจ้าเดิมมาอีกแล้วอยู่ไม่ได้
เฮ้ยตายดิโอ้โหแม่ง ไม่ไหวแล้วใช้ปืนเดิมดีกว่า
โอ้ย
โอ้โหสามเพชรทอง
โอ้โห มันลุมอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยว
เฮ้ยผมยิงมันไม่ตายอ่ะคุณ แม่งเลือดเยอะกันจังวะยิงไม่ตายเลยอ่ะ
มีเห็นไหม ว่ายิงตายไหม
โหแม่งโกงว่ะ
โอ้ย โอ้โห
อุ้ยเย็ดแม่ง
เกิดอะไรกับกูวะเนี่ย
ไอสัตว์โหดว่ะ
มากูจะเอาจริงนะ
โอเคครับจัดไปผมเอาจริงด้วย
ไอ้แก
ฮะ
ไอ้ฟังมีคนเข้ายังวะ
มีคนเข้ามาแล้ว โอ้ยเฮีย
เอา คุณแม่งโปรเว้ย
ฮะ
โปรอะไรวะ
ยิงแม่งโปรไอ้เหี้ย
โปรอะไรวะ
มีคนเข้ายังวะแก
เข้าแล้ว
มันโปรตัวหนึ่งโปรมอ
เออเหรอ
ถ้ามันแบบมันแอบอยู่งั้นแล้วเราเดินไปอย่างเงี้ยมันขึ้นมายิงหัวแสดงว่ามันโปรมองเลย
นั่นไง เดินมาตายห่าเลย
เนี่ยโปรเหี้ย
แซบเบอร์3เฮ้ยไอสัตว์ควยอะไรมึงอะควยอะไร ไอ้เหี้ยยิงแม่งไม่ตายเลยสัตว์ แม่งเลือดเยอะว่ะไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
กว่าจะคิวได้ทันเนี่ย
เนี่ยโอ้โหทำไมมันโหดกันจังเลยวะ
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยนี่เหี้ยอะไร
ฆ่า3ตาย9แล้วกูไอ้เหี้ย สัตว์แก้แค้น
แย่งกูอีก
แก้แค้นขอแก้แค้นหน่อย
แย่งไปเถอะเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ
โอ้ย ตายแล้ว
กูไม่แย่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลย
เอา
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดเลยว่ะ
เหี้ยนี่มันโปร
โอ้ยแม่งเอ้ยทำไมโดนหล่อยนะไอ้เหี้ยนี่หัวแตกไปละ
เหี้ยอะไรวะ
เอาละรอเลยนะ
คุณปุ๊กครับคุณเข้ามาไม่ทันแล้วแหละมันหมดไปแล้ว
เข้าฝั่งก็ได้
ฝั่งเหี้ยมันไปหมดแล้วสัตว์ไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
อะไรวะ ไม่โปรเหี้ย
โอ้ย
คำง่ายๆแต่
มันไปหมดแล้วปุ๊กเอ้ยมึงหลุดบ่อยเกินตามหลังจัดไป แม่งเลยนั่นแหละเหี้ย
อ้าวทำไมมันขึ้นแกะ evolution offline วะ
เออไม่รู้แม่งคอมกาก
แต่ก็พูดยังไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใคร
โอ้ยกระตุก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 ไม่คอมกูกากอะไรขนาดนี้ไอ้สัตว์ แม่งกระตุกอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้แกมีคนเข้าไป
อะไรเข้ามาเต็มหมดแล้ว
ตวุ่นวายคิดไปว่าจริงลุ่มหล
โอ้โห
งเชื่อใจ กับถ้อยคำร้าย
คนไม่
ก็รักก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคย
หลบไปใจ
ที่จริงก็แค่อยากให้ทำให้ชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า
นี่ เอ้ยตบแม่งนี่โอ้โห
ทุกทนผิด
คุณตั้มฮะคุณตั้ม ตั้มเกียร์
ตายวะ
อะไร
ตั้มทำไมเกียร์ที่ตั้ม
ยัน
โอ้โห ตั้มทำไมคุณเล่นไม่เอาจริงเลยอะ
กูยังไม่เอาจริง
เอาจริงเพื่อบ้านเมืองหน่อย
เพียงแต่ว่าแตก
เอาจริงเพื่อบ้านเมือง
ชีวิตวุ่นวายคิดไปว่าจริงลุ่มหลงเชื่อใจ
โอ้ยสัตว์พกเกียร์ไอ้เหี้ย
กับถ้อยคำร้ายร้ายก็รักก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้
ได้เว้ยได้เว้ย
ไม่เคยจะไม่เห็น
เอาไอ้เหี้ย
ไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็แค่อยากให้
แม่งมากระตุกตรงนี้ หาแม่งกระตุกนิดหน่อย
ทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า
ไอ้หมาโง่
ว่ามีใครของทุกทน
โอ้ยนั่นไงโดนหลอยไอ้สัตว์เอ้ยโทษที
ของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน
ตั้มจัดไป เฮ้ยเฮียแม่งลุมว่ะ2 รุม 1อีกไอ้สัตว์เอ้ย
เต็มหมดแล้วเหรอแก
มีว่างฝั่งน้ำเงินฝั่งหนึ่งคนหนึ่ง
ไปก็ได้วะ ห้องที่เท่าไหร่วะแก แก
ไม่รู้
ก็กดแท็บดูดิ
55
เอาอุ้ย
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวะ โอ้โหตั้มเอาจริงหน่อย
สุดท้ายเสียใจ โลกความจริง
ไอ้มันได้ใจแล้วไอ้
หมุนไป
ปล่อยไว้มันจะได้ใจโอ้
วนไตรตรองแค่ไหน
ไอ้เหี้ยบัมลงมาไอ้สัตว์
ให้เวลาตัดสิน
ใครวะ
พ่อแม่งตายไปแล้วก่อน
ก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็น
รู้ไม่ตายพ่อ
ไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็แค่อยากพิษทำลาย
เฮ้ยดูไม่โผล่
โอ
ชีวิตขอ้งคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่า
แม่งเหมือนกับว่ามันลุม แม่งแยกหลายทาง
คำที่เธอนั้นพลั้งบอกรักที่ลวงหลอก
เฮ้ย
ทำให้ใครเขาทุกข์ทน
รอสั่นเลย เหี้ยเล่น
ของคำคน
สัตว์โอ้โห
เจ็บ
ไหนเนี่ยเขาบอกทำไม
แล้ว
โอ้ยเหี้ยเบื่อพกว่ะ ตาไอ้เหี้ยแม่งเล่นพกอย่างเดียวเลยเหี้ยเนี่ย ทำไมมีพกก็สู้ไม่ได้วะ โอ้ ใครไปหลบพกไม่ได้หรอก พกแม่งพกระเบิด เฮ้ยแม่งเลย แม่เย็ดระเบิด
มันเจลลี่โปรตัวเนี้ย
เฮ้ยไอสัตว์แม่งมาเกิดหน้ากูอีกแล้ว ตั้มหลัง
เอา
สัตว์แม่งหลอยนี่หว่า
นี่แกพูดผิดพลาดเนี่ย
เฮ้ย เว้ยโอ้โห จ่าที่แม่งโคตรโหดเลย โหดหรือโปรไอ้ที่โหดโปรมาโหดหรือโปรไอ้สัตว์ เฮ้ยลุมไอ้เหี้ยมันลุม แป๊บเดียวแพ้แล้วครับจบคลิป